สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้แอปแบ่งเบาแพทย์นะครับผม ซึ่งตัวแอปจะมาด้วย สาม ฟีเจอร์หลักนะครับ ฟีเจอร์แรกเป็นฟีเจอร์เมนูอาหารลดอาการนะครับผม จัดทำขึ้นสำหรับ คนที่ panic นะครับ อยู่บ้านคิดว่าตัวเองอาจจะติดเชื้อโควิดหรือเปล่า เพราะว่ามีอาการเบื้องต้นอย่างเช่นไข้ไออะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเมนูอาหารต่างๆ ให้ได้ลองเลือกทานดูนะครับผม ถ้าอาการดีขึ้นแล้วก็ไม่มีอาการอื่นมาแทรกซ้อนเนี่ย ก็จะได้ไม่ต้องไปพบแพทย์นะครับผม จะได้ไม่เป็นภาระของแพทย์ แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินในการตรวจรักษาโควิดนะครับ แล้วก็กักตัวอยู่บ้านอย่างสบายใจได้ครับ เดี๋ยวไปดูที่เมนูแรกนะครับ เป็นเมนูของอาการไข้นะครับ ไปดูที่เมนูน้ำเก๊กฮวยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ผมก็จะลิงก์ไปที่ Google Drive นะครับผม แล้วก็จะมี รูปภาพของเมนูอาหาร แล้วก็สรรพคุณต่างๆนะครับ ของอาหารนั้นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูที่เมนูต่อไปนะครับ น้ำกระเจี๊ยบครับผม อ่ะก็เหมือนกันครับ ก็จะลิงก์มาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูที่ฟีเจอร์ที่สองนะครับผม เป็นสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกนะครับ พอแตะเข้ามาเนี่ย ตัว ตัวแอปเนี่ยก็จะลิงก์เข้ามาที่เว็บ เอ็น ซี โอ วี สองพันสิบเก้า ดอท ไลฟ์ นะครับผม ซึ่งเป็นเว็บรายงานสถานการณ์โควิดทั่วโลกแบบเรียลไทม์นะครับผม จะมีบอกยอดผู้ติดเชื้อแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตนะครับ ของทุกประเทศในในโลกนะครับผม สามารถ search ดูได้ว่ามีจะดูประเทศไหนนะครับ อย่างเช่นเราจะดูประเทศไทยแล้วก็ search ไปนะครับ ตอนนี้ก็จะบอกว่าตัวเลขสีเขียวนี่คือยอดผู้ติดเชื้อนะครับผม ก็จะบอกว่า ตอนนี้เรามีผู้ติดเชื้อทั้งหมด สองพันหกร้อยสี่สิบสาม คนนะครับ เพิ่มมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ตัวเลขสีแดงคือยอดผู้ยอดผู้เสียชีวิตนะครับผม ก็จะเป็น สี่สิบสาม คนนะครับ เพิ่มมา สี่จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวเลขสุดท้ายนะครับ สีฟ้านะครับ เป็นตัวเลขของผู้ที่รักษาหายแล้วก็คือ สามร้อยสี่สิบสอง คนครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูที่ฟีเจอร์สุดท้ายนะครับ เป็นฟีเจอร์แบบประเมินอาการโควิด สิบเก้า นะครับผม ซึ่งผมได้ทำไว้เป็นฟีเจอร์แบบประเมินแบบ ละเอียดแล้วก็แบบประเมินแบบ เบื้องต้นนะครับผม ซึ่งเราจะมาดูกันที่ตัวเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ถ้าเรามีอาการอย่างเช่น มีไข้ไอแห้ง แล้วก็มีประวัติไปพื้นที่เสี่ยงเนี่ย มันจะเป็นยังไงครับ แล้วกด next ไปนะครับ ตัวแอปก็จะเด้งไปที่หน้าท่านควรไปพบแพทย์เพื่อเช็คอาการโควิด สิบเก้า นะครับผม ถ้าไม่แน่ใจนะครับว่าควรจะไปพบจริงๆหรือไม่ก็ให้กดแบบประเมินแบบละเอียดนะครับ ก็จะลิงก์ไปที่แบบประเมินของโรงพยาบาลราชวิถีนะครับผม ซึ่งจะเป็นแบบประเมินแบบละเอียดถาม ถามวันเวลาสถานที่ที่คุณเคยไปนะครับผม โอเคครับ ก็ต่อไปเป็นหน้าเครดิตนะครับ ก็จะใส่ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็ชื่อผู้จัดทำนะครับ แล้วก็ชื่อมหาวิทยาลัย ก็ขอบคุณมากครับ